สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับผมวันนี้คือ พามาชมผลงานของใบบุญครับนี่ครับ เข่งหักเลยนะครับผม หลังจากชมคลิป ที่ผ่านมาครับใบบุญก็ เมื่อตอนเย็นนะครับผมเล่นสหักสองท่อนเลยครับเด็กครับนี่ครับ ออกจากตะกร้าเลยนะครับ ผลงานของใบบุญครับ ออกจากคอกมาได้นะครับผมก็ชน อาหารที่แม่แม่ซีเป็นผู้เลี้ยงนะครับผมเป็นผู้ ส่งให้กับ น้องช้างนะครับนี่คืออาหารที่ท่านสั่งไว้ครับทั้งกล้วยทั้งมันแก้ว แล้วเราจะให้น้องช้างที่ยังไม่ทานกันนะครับเพราะว่าแม่เหมยทานไปแล้วใบบุญทานไปแล้วเหลือ อ่า ทั้งบัวตองทั้ง พี่หม่ำทั้งพ่อใหญ่ขุนช้างนะครับ ไปฝั่งนู้นก็จะยืนทานอยู่ครับสำหรับแม่หญิงกาลเกตของเรานะครับผมต้องเอาเข่งออกครับเพราะว่าเข่งแตกหมดแล้วนะครับเพราะว่า เวลาที่เราไม่ได้ ยืนเฝ้าเนี่ยเขาจะเหยียบเข่งครับผมจะเหยียบเข่ง นะครับแม่หญิงกาลเกตของเราครับ และนี่ก็คือแม่หญิงเหมยของเราครับ หลังจากไปอาบน้ำมานะครับผมนะครับ พาไปอาบน้ำมาตรงนี้ก็เป็นแม่หญิงใบบุญนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังนำอาหารขึ้นรถนะครับโบโบก็มายืนให้กำลังใจด้วยโบ โอ้ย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  นะครับ อันนี้ใช้งานสอง สองสตรีที่แข็งแกร่งนะครับผม โบโบก็อยู่คุมงานครับโบโบคุมงาน
เอาไม่ได้อันนี้ไม่ได้เปิด
โบโบมาคุมงานโบไปแล้ว นะครับนี่ก็จะเอาไปให้น้องช้างทานกันครับ หอบเลยพี่น้องวันนี้นะครับ
โอ้ยเปิดเปิดเปิด
เอามือเปิดเอเดี๋ยวบ่
โอ้ยพี่บอก
นี่จะเอาไปให้น้องช้างทานกันนะครับ สำหรับออเดอร์นะครับขอบคุณสำหรับออเดอร์อาหารนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โบโบคุมงานนะครับ โบโบคุมงานน้องครีมกับแม่ทำงานนะครับโบโบกับขาวโบมาคุมงานนะลูกโอ้ขาวใช่มาทำงานจ้ามาคุมงานโบว่าใช่ครับผมผมพาพี่ขาวมาคุมงานครับเนี่ยครับผม เป็นไงบ้างอบายดีไหมทั้งสองเนี่ยอบายดีจ้าอบายดีจ้า โอเคครับเดี๋ยวจะพาเอาไปให้น้องช้างทานกันนะครับ แม่แม่รับเครื่องก่อนเดี๋ยวป้อนไปบุญสักหวีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาป้อนใบบุญอีกแล้ว ใบบุญทานไปหลายหวีเลยครับไม่อยากให้ทานเยอะมากกว่านี้นะครับ
โดน
ตอนนี้แม่กำลังจะไปเอากล้วย หวีสวยๆมาให้ ใบบุญนะครับผม ขาวคุมงานเขาว่าอะไรเนี่ย ว่าใบบุญเองทำไมอบายจัง เองกินอย่างเดียวเลยอ่ะใบบุญอ่ะ โบบอกมาแม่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 เนี่ยโบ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 คุมงานนะลูกคุมงานคุมงาน <laughs> คุมงาน นะครับผมเนี่ยครับ
ทำไมกินกับ
หลังจากออกวิ่งมาเมื่อกี้นะครับผมก็อยู่ในอาการหอบหน่อยนะครับ
หอบทั้งคนหอบทั้งช้าง
นี่คือ ใบบุญของเราจอมทะเลน <laughs> จอมซนนะครับผม มีรอยด่างแต่แต่แต่เล็กเลยครับผมหัวด่าง <laughs> สาวหัวด่างไปแล้วนะครับดูหัวครับนี่ครับแผลเป็นเลยนะครับผมเป็นแผลเป็น ที่ออกคอกชุดก่อนครับผมไปประสบอุบัติเหตุชนคอกนะครับผม
อ่ะ
ลื่นล้มเป็นหัวด่างเลย <laughs> เป็นรอยสักเลยครับเป็นปานเลยครับเป็นปาน
สักสักไว้เลย ปลาขาว
นะครับผม
แล้ว
เนี่ยครับ
ไปไปดู
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปครับอ่าพาไปดูน้องช้างกันนะครับผมไปดูหลายๆเชือก คิมขึ้นรถดูครับโบโบตามด้วยโบโบโบมานี่ รถคันเขียวของเราเนี่ยเสียครับก็เลยใช้คันขาวแทนนะครับได้รถน้องสาวมามาใช้งานช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปให้น้องช้างทานกันครับ ดูครับแหมแม่เหมยบอกว่า มีเสียงด้วยดีใจที่เอาไปให้พญาคุณช้างทานด้วยนะครับนี่ครับไปพวกเรามา ไปหาน้องช้างกันขาวไปด้วยไหม ไปด้วยไปด้วยไปด้วยนำนำขบวนครับขาวนำขบวน ขาวนำขบวนไปเลยงานนี้ ขาวจะรู้ทางหมดครับไปทางไหน นะครับ เนี่ยครับขาวขาวมาทางนี้ไปนี่ก่อน นะครับนี่คืออาหารออเดอร์ของเราที่เรารับเอาไว้แล้วก็จะนำให้น้องช้างทานกันนะครับ คือ อาหารของเราเนี่ยนะครับผม วันนี้นะครับฝนตกเราก็เลยไปซื้ออาหารได้ไม่ค่อยสวยมากเพราะว่า ฝนมันตกหนักนะครับผมเลือกไม่ได้นะครับ เหนื่อยจำเป็นนะครับยังไงก็เอามาก่อนให้ได้ช้างได้กินอิ่มก่อน นะครับ ก็กำลังถอยให้ช้างทานกันนะครับ หลายเชือกรอพี่มัมครับ เราดูพี่มัมตอบไหม มัมครับ ไม่ตอบไม่ตอบมีงอนมีงอน มัม มัมครับ ไม่ตอบมีงอนมีงอน มีงอนงอนนิดนึง หมอมครับ อยู่ไหน อยู่นี่บอกอยู่นี่อยู่นี่ นะครับพี่หม่ำบอกว่าอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเอาไปดูบัวตองก่อนโอ้ยโบมาด้วยครับดูโบครับโบอุตส่าห์ขาเจ็บยังอุตส่าห์มาครับโบโบไปโบไป ขากระเพกยังอุตส่าห์มานะเองเนี่ยทำไมมาอยู่บ้านลูก นี่ครับ ขาพิการยังอุตส่าห์มาครับสำหรับโบโบมาให้กำลังใจพ่อกับแม่ โอ้ยเนาะพี่น้องนะครับ เลี้ยงสุนัขนี่รู้คุณนะพี่น้องนะครับ เลี้ยงสุนัขนี่รู้คุณคนนะครับ ได้กินกับคนก็รู้คุณนะครับเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวพ่อไปเอาให้ช้างเขา มามาเดี๋ยวพ่อแบกเอง แหมทำงานหน่อยหน้าบูดเลยนะมาเดี๋ยวพ่อแบกเองมา ให้ทำงานหน่อยสองสาวหน้าบูด ไหวไม่ไหว
สวัสดีค่ะ วาย
ดูโบโบมาคุมงานโบโบบอกว่าแม่แม่เป็นไงบ้างแม่ <laughs> ดูครับมาดูพี่ครีมทำงาน
อีกไหม
โบโบ
เอาบัวตองสวัสดีแล้วสวัสดีอีก
พ่อยกเลย
โบยโบตองกอมือแล้ว ตอง
จ้า
อยู่ไหน
จ้า
อยู่นี่เหรอโอเคอยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเค ไม่จริงนี่หนักจัง โอ้ยโอ้ยหนักหนักหนัก
หนักหนักมากเลย หนักมันแก้วนะ จ้าก่อนลูกจ้าสวยๆก่อนจ้า
กอบมือแล้ว
ขอบคุณแม่แม่จ้าขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ
ฟังดี ฟังดี
ขอบคุณมากๆนะคะ
ต้องเทครับเพราะว่าเหยียบเข่งแตกหมดแล้ว
เข่งนี่เหลือเหลือแค่ห้าหก
เดี๋ยวเอาไปไว้ใส่รถ
เอาเก็บเข่งเสร็จแล้วลูกไม่มีเข่งแล้วนะคะน้องช้างเหยียบหมดเลย ให้กินทางนี้ทางโน้นเหยียบนะ โอ้ดูเล่นเล่นเล่นโคลนกันหมดเลยนะ โบยจะไปลูก น้องบัวตองนะคะได้กินแล้วนะคะต่อไปก็เป็นแม่แพรดอกคูณนะคะ
พี่น้อง
หนักหนักมากเลย ของนี่โอ้
อาชีพที่ไม่มีวันหยุด
<laughs> หนักมากมากเลย เป็นของน้องคูณนะคะน้องดอกคูณ ขออนุญาตเทนะคะเพราะว่า เข่งเข่งของเราเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่เหลือแล้วนะคะ
เป็นอาชีพที่ไม่มีวันหยุดนะครับผมไม่มีวันหยุดพักผ่อน
โบไปกับเขาด้วยพ่อ
โบดูสิ
โบไปกับพี่ขาวพี่ดำด้วย โบโบมานี่แล้วอย่าวิ่งไปมานี่ จ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญใจดีทุกท่านจ้า นี่เป็นของน้องเพลนะคะเป็นของพี่เพล โบโบครับมาแล้ว ของพี่แพรนะคะ โอ้โหแต่ละเชือกนี้จะกินมันแก้วก่อนเลยนะคะ ก็จะเลือกทานมันแก้วก่อนเลยนะคะ โอ้พี่แพรอยู่ทางโน้นนะคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับออเดอร์อาหารนะคะตอนเช้านะคะ ของของเมื่อวานนะคะวันนี้ขออนุญาตเลี้ยงวันนี้นะคะวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาไป หาพี่มัมนะครับ
เราจะพาไปรับชมพี่มัม ฮะ
นู่นพี่มัมอยู่นู่นครับ เดี๋ยวจะพาไปหาพี่มัมของเรา โอ้พี่น้อง เป็นอาชีพควานช้างนี่เป็นอาชีพที่ไม่มีวันหยุดกับเขานะพี่น้อง ไม่มีวันหยุดนะครับ ไม่มีวันหยุดอัตฤกษ์ไม่มีวันหยุดราชการ ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับผม มีเฉพาะวันทำงานอย่างเดียว ต้องรักในอาชีพนะครับผมถึงจะเลี้ยงได้นะครับ ต้องชอบในอาชีพนี้จริงๆ ครับ ครับดัง หิวยังลูกหิวยัง โอเคเดี๋ยวพ่อให้ทานเดี๋ยวพ่อให้ทาน รอแป๊บเดียว
เป็นของพี่มัมนะครับ อร่อยไหมครับพี่มัมอร่อยมากๆเลยนะครับ <laughs> พี่มัมว่าอร่อยมากเลยครับผม
ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านในการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ มอบนะครับอาหารให้น้องช้างของเราครับเดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมจะไปตัดอาหารช้างแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ Thank you very much ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
พี่มอมผมครับเร็ว
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณครั
บโอเคัครับ
บ ค่ะสวัสดีค่ะ